สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้พบกับคุณครูนานะคะ วันนี้ครูนาจะมาสอนในวิชาภาษาไทยนะคะ จะสอนเรื่องสระนะคะ วันนี้ครูนาจะสอนสระ 5 ตัวนะคะ นักเรียน 5 ตัวนะคะเรามาเริ่มรู้จักสระตัวแรกกันก่อนนะคะสระอะ สระอะออกเสียงอะ สระอาออกเสียงอา สระอิออกเสียงอิ สระอีออกเสียงอี สระอุออกเสียงอุ วันนี้เรามาเรียนรู้สระ นะคะ แค่ 5 ตัวก่อนนะคะ เดี๋ยววันนี้คุณอาจะทบทวนอีกหนึ่งรอบนะคะ นักเรียนละ ออกเสียงไปพร้อมกับคุณครูก็ได้นะคะสระอะออกเสียงอะ สระอาออกเสียงอา สระอิออกเสียงอิ สระอีออกเสียงอี สระอุออกเสียงอุ วันนี้พบกับคุณครูนานะคะ คุณครูนาเพียงแค่นี้นะคะนักเรียนเจอกันในคลิปหน้านะคะ วันนี้บ๊ายบายค่ะ